สบายดีป้าลุน สบายดี สบายดี <coughs> น้ำเสียไปนะนะ เอาไปใส่ทางลงอีกหน่อยเด้อสู้ จังโหลดสองโหลด มันบ่เหลื่อมกันซ้ำ สู้เด้อแม่โอ้ยเก่งอลิแม่ข่อย ว่าเขาลืมสังเกตหน้าแม่ข่อย กับปากแม่ข่อย
สบายดีน้องยามเช้าไปเรียนต่อ
อีหยังอันนี้แม่
เรียนต่อยามเช้า
แม่หน้ามาสาย
น้ำก็เป็นคนเจ้าในมันก็ออกกันแต่
ฮะ
น้ำก็เป็นคนมันออกมันเก้าแต่ เอาคงใหม่เจ้า
แต่มันคือออกมาในนี้
มันก็ไล่ลงซึมลงมาแล้ว
<coughs> หมอมันออกจากสายอันนี้นั่น
มันออกแต่บนคอต่อบนต่อกาวนั่น
สวัสดีพี่น้อง
ยังปกติมันคือบ่ได้ออก
มันออกไม่ว่า
นี่นี่นี่
เป่งมันออกแต่
นี่คือบอก
บอกแล้วมันดัน
อ่า มันบ่ได้ออกนะแม่
บอก
ก็เปิดน้ำเขาแล้วเนี่ย
มันแหละยังมันเปิดมันมันเปิดไปทำบอก มันเต็มเลยบนกะบนตัวเลย
เย่ใกล้สิแล้วนะแม่
โอ้ยใกล้แล้ว
อือฮึ
แล้วยังบ่ได้
ผมจะบอกนี่
น้อยน้อยน้อยบักน้อย
น้อยตกลงมาเลยที่มา
หัวซักไหน
อยากเอาผักกระตุ้นมันใส่มาคืน
อันนั้นแล้วมักหินนะเอาโลด
เนี่ย
โอ้ยคือน้อยแท้แม่ไปทางนั้นนะ น้อยใหญ่แต่ทางนี้
อะไร
นะไปกิ้วๆซะ บ่ล้ำเลยนะพอจบ
อืม
ลงไปส่วนขึ้นเด้อล่าง กี่ดินน่ะ
อ๋อไม่คิดตั้งมาคืนเอามาเลย
เย่ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ยแต่ชีวิตขึ้นแล้วพี่น้อง
แล้วเราก็จะไปหาขุดกบต่อพี่น้อง
แม่
นะเอามาละ
นายนอมไปก็ไม่คิดว่า แค่สิบปลาย
ป่าทางใดไม่ยัง
แล้วไป ทางใดแม่
ลงส่งอัน
อืม
คำละ
มันแห้งมาจ้าค่ะ
นะเออมันคือแห่งส่งคำละ
มันแห้งนี่ได้กบ
วาง ใน
เคยหาคุดเธอตัวไหนเที่ยงชิป
น่ะ
เอา
มื่ออื่นเล็กน้อยลงคุด
ก็ได้
ตรงไก่นะ
อืม <coughs> มันขุดน้ำคะน้าบ่
เออมันก็จ้างงานบ่ได้ดอกให้กู
ขนมข้าง อย่ากินน้องลูก
ไอ้นางเขามาถิ่มลงหยังก่อนเดี๋ยวนี้บ่ระวังตกติง
อย่าเข้าไป โอ้ย
สู้เด้อแม่
โดย
เอาเลย
สู้ไหวบ่แม่
ไม่เท่าคนลงมือนะ
ได้เป็นซ่าผู้วะ
สิบสาม
โอ้
ป่า
นี่แต่มักใหญ่ๆนะ
อืม
อย่าไปอย่าไป
นี่แต่ป่นเปรียวแล้ววะ
อืม
ก็ป่นเปรียวขนาดตัวแล้วจะป่นเปรียวเนาะ
อืม
ส่วน สามตี
โอ้
เอาหยัง แมวอยู่ไส
ไอ้ลั่น
อยากจะไปไหน
อืมไอ้ลั่นไอ้โน่
อยากเด็ดเนาะ
คือบ่เคยได้ยินมันเอิ้นอีแม่ใหญ่จักเทื่อบ่
เออ
หึ
ใหญ่อยู่
พอนเออ ตัวหนาขี่รถไปหาพอดี
เออ
ที่ห้องมือมันใหญ่ ขี่รถท้ายมือน่ะห้องใส่
เออ
แม่แม่ใหญ่พอน
โอ้ย
เออ
มันอยู่กับพ่อมันว่าไม่ใหญ่
มาหาเอิ้นแม่กูติ
จับ
หึ
จับเป็นใกล้ไปเลย
หยิบลงพี่
บักต้มคนใหญ่นะ
ไปนะ
อืม
ทำใหญ่เลยใหญ่
<laughs>
ไอ้กระบอกหยอกก็ไม่ใหญ่อยู่
เต็มอยู่ กามันหมุนลงก็ได้มันบอก
โอ้ตัวนั้นมันแน่นแล้วแม่เอ้ยตัวเทิงนะอีแม่บ่ต้องซ้ำก็ได้
เออเออมันไหนเลย เป็นไร
อย่ามอง
ยังบริเวณเรียนจากบากนะบอก
ฮะ
ศึกษาอยู่เลย
โอ้ลูกนะ
ลง
โอ้ยบ่คือสิบ่มาแล้วแหละลูกก็ได้
อะไรจ้ะ
ก็สร้างของลูกก็เรื่องของลูกเนาะคันว่าลูกบ่มีสมองคิดก็ได้
แล้วมันจะฮอดบอลเมพัดได้ได้สี่ เรียกว่าจะถาม เมพัดว่าว่า
หามาเลยทางนี้มา มันจะพูด อย่าดูต้องให้ชิโต้มัน
เออแล้วมันเมพัด
<coughs> แม่ คนเราอยู่นำกันคันสิไปคิดแต่เรื่องบ่ดี
เออ
มันก็บ่ดีอยู่เบิดปีหั้นเบิดชาติเนาะ
แต่แต่ตัวแล้วมันเป็นรักเป็นฐานเนาะ
คันสิมาเอาอั่น ความบ่ดี อั่น ความด่าเป็นหลักนะ
โอ้ย
มันบ่ดี มันบ่ดีอยู่เบิดชาติ
เออ
บ่แม่นซะเบิดปี
อันนี้เป็นตัวไหนเนาะ
อืม
นะพอคนชวนมาถ่าย
ตกดี โอ้ยขอกระว่าค่อยๆเลย เจ้าลงมาส่วนไหน
อีแม่อยู่นำลูกอีแม่ถูกด่าจักเทื่อ
โอ้ย โอ้ย
น่ะ
มันก็สิเอาความด่ามาก็บอกว่า
โอ้ย แล้วจะว่าสิมาเครียดความด่ากันนะ มันก็อยู่นำกันบ่ได้คือว่านั่นแหละ นี่เด้อโจ๊กนี่จิโน่ <coughs> นี่ เอาออกไปไว้ ไปเล่นเขียดละบัดนี้โอ๊ย นี่นะส่วนทางอีแม่นี่นี่นี่
อืมสวดตัวนี้ ทำอะไรตัวนี้ละกัน
ซอยอีแม่ทำมาแล้วแล้วก็จบนี่
ส่วนเร็วๆนะ
น่ะยังสิมาบอกให้เมียเร็วโอ้ยมามาส่วนลงอีกต่างหาก
อืม มาอย่างนี้ ว่าคนก็เก่ง
<coughs>
ฮะคนก็เก่งไง อืม
เอามาหินนั่นไปใส่ทางลงแน่
เลย
แล้วเหยียบไปเหยียบมามันก็แปรเบิดหามันหักบ่ไหลไปใส่ดอกหมากหินก้อนใหญ่
คนไหนมันอะไรแล้ว
ส่วนมาอีกแม่ อืมมึงโน่สิเอาก็บ่เอา อืม ในตีนอีแม่นะนะ อืม เอาไว้แต่โซนหญ้า ตัวเก่า ส่วนขึ้นนะจิโร่นะเออ มาหินนะเออ เอาไว้แต่ขอบตัวเก่า ระวังตกลงไปนะหาไอลั่นเด้อฮะเด้อ ไอลั่นไอลั่นอย่างซะอืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องคลองของเฮา <coughs> ก็ถือว่ากระตื้นหลายเติบพี่น้องป้องปลาย แม่ขวดเอ็มร้อยนี่เก็บไปเด้อแม่ แม่ ขวดเอ็มร้อยนี่เก็บไปเด้อ โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงสำนีก่อนพี่น้อง เบิ้ง เห็นยังแต่อาลันนะ หึ อย่าไปใกล้ตกน้ำ เบิ้งเบิ้ง บอกมาฟังแท้หึ เบิ้ง โอ้ย